วันนี้นะครับเราก็มารับชมเหรียญมีมด้วยกันนะครับ ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า SHIBA INU Dogecoin และก็ เหรียญตัวอื่นเดี๋ยวเราไปว่ากันในคลิปนะครับ ว่าวันนี้มีเรื่องของแกรี่เกนเซอร์โจทย์กับ Shib Army ด้วยนะครับ คือกลุ่ม สาวกของ SHIBA INU แกไปสร้างวีรกรรมอะไร เราต้องไปดู
Coin Moon.
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เราก็มาติดตามทั้งเหรียญ Dogecoin กับ SHIBA INU ด้วยกันนะครับ ว่าข่าวมีอะไรบ้าง อ่ะมานะครับ ข่าวแรกนะครับ เนื่องจากว่ากลต.นะครับ ก็เขาคาดว่าจะพ่ายแพ้ต่อ Doge นะครับ อย่างแน่นอน เพราะว่า อันเนี้ยบิลลี่มาคัสกล่าวนะครับ คือใช้นามแฝงว่าชิเบโตชินากาโมโตะนะครับ โพสต์วันที่ 8 สิงหาปี 2023 นะครับ เขาก็โพสต์ประมาณว่าถึงแม้ไอ้เรื่องที่เขาโพสต์เรื่องนี้ดูเหมือนเรื่องไร้สาระนะครับ บน X Corp นะครับ หรือ Twitter นะครับ ได้มากกว่าที่ฉันสร้างคริปโตเคอเรนซีถึง 10,000 ล้านดอลลาร์ถึง 5 เท่านะครับ เพราะบิลลี่มาคัสเป็นคนทำ ไอ้ Creator Content บน Twitter หรือ X Corp ด้วยนะครับ ก็ได้ส่วนแบ่งจากอีลอน มัสก์ละกันนะครับ เนื่องจาก Dogecoin ก็ถูกสร้างมาตั้งแต่ปี 2013 โดยแจ็คสันพาเมอร์เราก็เขาเนาะ นะครับบิลลี่มาคัสนะ ก็เลยทำให้ Dogecoin มีการเติบโต และตอนนี้ Dogecoin กำลังเข้าสู่ในการเป็น เหรียญที่มี backup โดย X Corp จริงๆนะครับ หรือ Twitter ฉะนั้นการขับเคลื่อนจะมาแน่นอนนะครับ ในอนาคตเขาจะเห็นการเติบโตที่มากขึ้นจาก แพลตฟอร์มของ X Corp แล้วก็ Twitter ด้วยนะครับ ต้องติดตามกันนะครับว่า Dogecoin จะเติบโตขนาดไหน อ่ะนะครับ เรามาข่าวที่ 2 อันนี้มาจากแกรี่เกนเซอร์เลยนะครับ เนื่องจากแกรี่เกนเซอร์ไปโพสต์ นะครับ แบ่งปันเรื่องว่า เขาอยากให้ประชาชนเนี่ยช่วยนะครับ เพื่อจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็เรื่องของอุตสาหกรรมกฎระเบียบต่างๆ ที่จะมี การจัดการนะครับกับตลาดทุนมีการปรับปรุงด้วยนะครับ แผนที่จะปรับปรุงตลาดทุนเพื่อ สร้างความท้าทายของอุตสาหกรรมนะครับ ฉะนั้นเขาก็เลยอยากที่จะ ให้ประชาชนเนี่ย ช่วยแบ่งปัน เรื่องของช่องทาง เคล็ดลับนะครับในการ เข้าถึงเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะนะครับ รวมถึงแพลตฟอร์มออนไลน์อีเมลและจดหมายรวมถึงผ่าน Twitter ด้วย นะครับ ก็เลยทำให้ทาง พวกกลุ่ม นะครับ Shib Army หรือชิบะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ อันนี้น่าจะมาจากชิบะ Burn Tracker นะครับใน Twitter เขาบอกว่า ทางที่ดีนะคือคุณแกรี่เกนเซอร์ควรจะลาออกนะครับจากตำแหน่งคือ ออกจากตำแหน่งไปเลย เนื่องจากข่าวนะครับก็มาหลายเดือนแล้วนะครับเกี่ยวกับเดวิดสันนะครับสมาชิกสภาคองเกรสวอร์เรนบอดิสันนะครับ ก็ เนื่องจากว่าเขาได้ยื่นนะครับเกี่ยวกับร่างกฎหมายที่เชื่อว่า SEC เนี่ยStabilization Act นะครับเก็บ เขาเรียกว่าเรียกเก็บเงินนะมีเป้าหมายเพื่อปรับโครงสร้างของกลต.และไล่เกรี่เกนเซอร์ออกนะครับก็มีข่าวลือมากมายว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาคุณแกรี่เกนเซอร์ลาออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้คือ กลุ่มของคริปโตเนี่ยคุกรุ่นแล้วนะครับยังไงก็คือบอกว่ามึงออกไปเถอะนะครับมวยแต่โจมตีมวยแต่ใช้ข่าวอยู่ได้ให้ตัวเองได้ผลประโยชน์นะครับฉะนั้นคนอื่นไม่ได้ผลประโยชน์เลยอ่ะ มันก็ไม่ใช่นะครับมันไม่ถูกต้องเนาะเรื่องของตลาดทุนนะครับมันก็ต้องเป็นกลางนะไม่ใช่มาทำฟ้องแม่งฟ้องพ่อฟ้องกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคนอื่นก็เดือดร้อน ก็เลยทำให้ชุมชนนะครับเกิดความไม่พอใจถึงแม้ว่าแกรี่จะไม่ได้มาแตะต้องชีบะเนาะ แต่ชุมชนก็แสดงความไม่พอใจเนาะเพราะว่าชีบะมันควรจะไปแล้วแต่มันไม่ไปเพราะว่าคุณแกรี่เกนเซอร์เนี่ยแหละนะครับเริ่มยั่วกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องศาลเอาเรามาพูดถึงเรื่องของอีลอน มัสก์ก่อนนะครับอาจจะไม่ได้ลำดับข่าวเพราะว่า ข่าวมันไม่ได้มาเรียงกันนะครับ เรื่องของอีลอน มัสก์นะครับก็มีการให้สำหรับครีเอเตอร์เนี่ยที่เป็นสมาชิกพิเศษเขาเรียกว่าสมาชิก X Premium นะครับ ให้แสดงผลนะครับคือ ถ้าเกิดเป็นไปตามเกณฑ์เนี่ย นะครับที่เขาจะให้สำหรับ Creator สำหรับเรื่องของ Dogecoin โดยเฉพาะเขาจะให้เงินถึง15ล้าน นะครับตรงนี้ ก็ประมาณข่าวของ Twitter ด้วยกันนะครับหรือ X Corp เนื่องจาก Elon Musk นะครับ ก็ได้พยายามที่จะ พัฒนา X Corp ให้ คนที่เข้ามาทำคอนเทนต์เนี่ยก็สามารถที่จะสร้าง รายได้ได้นะครับ ก็ให้ขั้นต่ำคือประมาณ 15,000 ดอลลาร์นะครับใครที่เป็นสมาชิก Bluebird เราก็ จะขยายไปสมาชิก X Premium แสดงผลน่ะคือเงื่อนไขในการ ได้รับไอ้ตัวเนี้ยนะครับต้อง อย่างน้อยมีการแสดงผลประมาณ15ล้านครั้ง นะครับตอนนี้ เขาก็กำหนดมาอย่างนี้นะครับรวมถึงข้อกำหนดที่2คือต้องมี500คนสำหรับผู้ติดตามนะครับที่สมัครบน Twitter Blue ด้วย นะครับเราก็ต้องมีการยืนยันใน Stripe นะครับแพลตฟอร์มการชำระเงินเพราะตรงนี้มันเป็น wallet ของ หรือว่าเป็น DApp เนาะที่จะเข้าไปในการชำระเงินนะครับเนื้อหาจะต้องไม่เกี่ยวกับพวกความรุนแรงแอลกอฮอล์การพนันอาชญากรรมยาเสพติดนะครับหรือเนื้อหาที่ ต้องห้ามพวกนี้นะครับเขาก็ จะปฏิเสธไม่ให้สามารถที่จะสร้างรายได้ได้นะครับ ก็มีหลายคนที่ได้ไปแล้วนะตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณเบน แคสเซนทีนนะครับ ก็รายได้ถึงประมาณ 12,632 ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ borovic.eth นะครับ ประมาณ 1,551 ดอลลาร์นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปนะว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับ รวมถึง Creator ของ Dogecoin ด้วย อีลอน มัสก์ก็มีการประกาศการรับสมัครอยู่ นะ ก็ รายละเอียดตรงนี้ผมยังไม่ได้นะครับ ก็ต้องติดตามกันว่าเป็นยังไงนะเขาเห็นเขาเปิดรับสมัครอยู่นะครับ เราก็มีคนสมัครรายละเอียดของ Dogecoin เนี่ยแหละนะครับ ที่จะเป็น Creator ทำ ภาพสไลด์อะไรเกี่ยวกับ Dogecoin นะครับ ข้อมูลยังไม่ได้เยอะนะครับ แต่มีการเปิดแล้วแหละ จริงๆอ่ะมีการพูดเปรียบเปยไว้ตั้งแต่ประมาณต้นปีแล้วนะครับ เรามาดูของ เรื่องของ CEO ของ Galaxy Digital กันนะครับ ตอนนี้เขาก็ เขาบอกการต่อสู้กฎหมายระหว่าง Coinbase กับกลต.หรือ SEC เนี่ย นะครับ มันจะมีผลดีต่อ Ethereum ด้วย เผอิญบทความนี้นะครับ เป็นบทความของ Bloomberg เนาะเราก็มีการสัมภาษณ์กับ Mike Novogratz นะครับ ซึ่งเป็น CEO ของบริษัทลงทุนคริปโตในนิวยอร์กนะครับ Galaxy Digital นะครับ ก็เรียกต่อสู้ทางกฎหมายระหว่าง Coinbase กับ SEC นะครับ เป็นสิ่งที่กล้าหาญนะครับ เพราะความคิดเห็นนะเกี่ยวกับกลต.ที่ดำเนินทางกฎหมายกับ Coinbase เนี่ย ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มแลก กระดานแลกเปลี่ยนของอเมริกานะครับ เขาบอกว่าอันนี้เป็นความท้าทายเป็นความกล้าหาญ ที่อาจจะเป็นแบบอย่างของหลายหลายเหรียญนะครับ ที่จะอยู่ในอเมริกาแล้วจะต่อสู้คดี เห็นไหมอย่าง XRP ก็เป็นแบบอย่างให้กับทาง Luna Classic นะครับ ที่จะใช้ อะไรขึ้นมางัดกับ SEC ในระยะเวลาตอนนี้นะครับ เห็นไหมเขาก็ใช้ช่องทางของ เป็น หลักทรัพย์ที่จดทะเบียน เป็นสินทรัพย์ที่จดทะเบียนอะไรอย่างนี้ไม่เป็นหลักทรัพย์อะไรแบบนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ คิดว่าตัวของ Coinbase กับ SEC จะเป็นตัว จุดประกายให้สำหรับตลาดคริปโตและเหรียญคริปโตในหลายๆเหรียญเหมือนกัน อันนี้ที่มาจาก Twitter ของ Bloomberg Crypto นะครับ 8 สิงหาปี 2023 นะครับ บอกว่ายังไงชุมชนของ คริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ Bitcoin ก็ยังเข้มแข็งอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ Mike Novogratz จะโดน ทางแคนาดาเขาเพ่งเล็งเรื่องของ Luna 2.0 เนาะนะครับ ในการโปรโมท ไอ ตัวเหรียญเนี่ยเกินจริงนะครับ โฆษณาเกินจริง ตอนนี้ว่าความกันในศาลอยู่ รวมถึงGalaxy Digital ตอนนี้ก็ในไตรมาสที่ 2 ก็ยังติดลบอยู่นะครับ แต่ก็ดีกว่าปีที่แล้วมากเลยนะครับ เขาก็เห็นว่า ถึงแม้ตอนนี้มันจะขาดทุน แต่ถ้าเกิดตอนที่ตลาดกระทิงจริงๆ เขาจะคืนทุนอย่างแน่นอน เรามาดูกันนะครับ เรื่องของการเติบโตของ Ethereum ตัวนี้จะมีผลต่อชิบะด้วยนะครับว่า 5 ปัจจัย อะไรนะครับ ที่จะทำให้เหรียญทางฝั่งของ Ethereum รวมถึงชิบะ เติบโตณตรงนี้นะครับ เอาแหละเขาบอกถึง 5 ปัจจัย ปัจจัยแรกเขาบอกว่าจะมีผู้ใช้บนเครือข่ายของ Ethereum จำนวนมากบนโปรเจกต์ต่างๆ พวก DApp DeFi NFT นะครับ และก็สามารถที่จะทำให้เงินสกุลดิจิตอลแล้วก็เม็ดเงินไหลมาที่นี่นะครับ ตัวอย่างเช่นเรื่องของ PayPal นะครับ หรือ PYPL นะครับ ตัวนี้จะใช้บนเครือ เพราะว่าเหรียญเนี่ยจดลิขสิทธิ์ทาง ERC 20 นะครับ คืออยู่ในเครือข่ายของ Ethereum ออกโดย Paxos Trust Company ด้วยนะครับ ฉะนั้น Finboard ก็มีการระบุวันที่ 7 สิงหาคม ข้อที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เครือข่ายนะครับ ตัวของบล็อกเชน Ethereum เคยเปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake แล้ว นะครับ แล้วก็มีการเพิ่มขนาดของเครือข่ายอย่างมากเลย นะครับ ปรับตัวของธุรกรรมความรวดเร็วนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้ Ethereum ได้เปรียบ เพราะ Ethereum มีฐานลูกค้า เยอะอยู่แล้วและนักลงทุนสถาบันนะครับ ฉะนั้นตัวนี้Shibarium เอาของ Ethereum มาด้วยนะครับ และการยอมรับของนักลงทุนสถาบันเป็นจุดที่ 3 นะครับ ในการเพิ่มอุปสงค์ของ Ethereum คือนักลงทุนสถาบันเขาก็จะโฮ Ethereum เอาไว้ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าของ Ethereum เกิดขึ้นภายในอิทธิพลของ Tesla นะครับ ในตลาด NASDAQ ของ Tesla ของ Elon Musk CEO ของ X นะครับ X Corp เนี่ย เดิมก็คือ Twitter นะครับ ก็มีการสนับสนุนตลาดของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum รวมถึง Stablecoin ที่จะจด ผมเชื่อว่าภายใต้ เครือข่าย ERC 20 แน่นะครับ เพราะว่า Stablecoin หรือ Twitter เขาอยู่ฝั่งนู้น เขาต้องทำแบบเดียวกับ PYUSD หรือ PayPal USD นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับ ก็เชื่อว่า ความเชื่อมั่นในตลาดจะกลับมา ถึงแม้ว่าจะมีการฟ้องร้อง แต่สุดท้ายฝั่งของคริปโตจะเป็นฝั่งชนะนะครับ โดยเฉพาะฝั่งของเหรียญนะครับที่ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ รวมถึงเหรียญที่มีปัญหาแล้วก็หน่วยงานอย่างเช่น Coinbase นะครับ กับ SEC Luna กับ SEC X XRP หรือ Ripple นะครับ พวกนี้จะชนะแน่นอนนะครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาแล้วอันเนี้ยจะเป็นความเชื่อมั่นที่ทำให้ ตลาดของคริปโตกลับมานั่นเองนะครับ ฉะนั้น Ethereum เตรียมตัวนะครับ คือการพุ่งรบระหว่าง Coinbase กับ SEC ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ขับเคลื่อนของ Ethereum PayPal เป็นแค่การเริ่มต้น นะครับ ที่ทำให้ราคา Ethereum เริ่มมีการขยับ ผมเชื่องั้นแต่ไม่ได้เยอะ ตัวที่เยอะจริงๆ หรือปลดล็อก Ethereum ปีนี้จริงๆ คือคดีระหว่าง Coinbase กับ SEC ที่มีปัญหาตั้งแต่ต้นปี เรื่องของการ staking นะครับ เพราะ SEC พยายามเบรกให้ เขาเรียกว่ากระดานนะครับ หรือภาคของ เขาเรียกว่า คนทั่วไปนะครับ หรือนักธุรกิจทั่วไปไม่ใช่นักลงทุนสถาบัน ไม่สามารถที่จะ stake เหรียญ Ethereum เราได้ดอกเยอะๆนะครับ เขาอำนวยให้รายใหญ่ ฉะนั้นผมเชื่อว่าอันเนี้ยมันจะเกิดช่องว่างเหมือน XRP แล้วบทสรุปนะครับ คือ Ethereum จะสามารถชนะแล้วก็ผ่านฉลุยแน่นอน นะครับเพราะว่า Ethereum เนี่ย เป็นโปรของอเมริกาอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่เขาใช้ ไอ้ คดีความมาล็อกราคาเหรียญไว้เท่านั้นเอง โอเคครับ เรามาอีกข่าวนะครับ เนื่องจาก หัวบี้นะครับ ตอนนี้ก็ ยอมรับ stablecoin PYUSD นะครับ หรือ PayPal USD เป็นที่เรียบร้อย นะครับ ก็มีการฝาก นะครับ การ น่าจะเริ่มที่จะ เปิดการพวก staking การฝากอะไรไว้นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ หัวบี้ก็รู้สึกประหลาดใจนะที่ รับ PYUSD นะครับ เพราะว่า มันเป็น คนละกลุ่มคนละฝั่งกันเนาะนะครับ ฉะนั้นผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวกระดานอื่นๆเขาจะรับ stablecoin ตัวนี้อีกนะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจแหละว่า PYUSD ไม่ใช่เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ นะครับสำหรับตลาดคริปโต นะ ก็ถ้าเกิดจะรับขึ้นไปถึง Binance เนี่ย ก็ต้องดูกัน ต่อมานะครับ เราก็มาเข้าเหรียญ Dogecoin ด้วยกัน มีข่าวอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ อันนี้มาจากการโพสต์ของ Cario นะครับ ในวันที่ 8 สิงหาปี 2023 นะครับ เขาก็บอกว่า Doge อ่ะมันจะมาแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าการมาของการ rebrand ของ X Corp เนี่ย จาก Twitter นะครับ ที่เป็น Bluebird เป็นรูป X จะเป็นผลที่ ทำให้ Twitter หรือ X Corp มีการบอกเป็นนัยยะในอนาคตนะครับว่าเขาจะรับเหรียญ Dogecoin เป็นเหรียญแรกอย่างแน่นอน นะครับเราก็เลยมีนักวิเคราะห์ตอนนี้บอกว่า Dogecoin ตอนนี้ น่าจะมีการปรับราคาที่ต่ำลงนะครับเนื่องจากสภาพตลาด แล้วก็พรุ่งนี้จะเกิด CPI ด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเบรกตลาดเนาะไม่ยอมให้ Bitcoin เกิน 30,000 นะครับ ผมก็คิดว่า Doge เนี่ย ไมเคิลแวนดีโปเป้ก็เป็นนักวิเคราะห์ชื่อดังนะครับเขาก็วิเคราะห์ว่า Doge เนี่ยถ้าเกิดคุณจะซื้อโซนที่ดีที่สุดเนี่ยคือควรจะแตะประมาณ 0.06982 ลงไป นะครับ เขาก็บอกรายละเอียดประมาณนี้นะครับถึงแม้ว่าในช่วง 24 ชั่วโมง Doge มีการลดลงถึง 1.39% อยู่ที่ 0.07373 ดอลลาร์นะครับข้อมูลนี้มาจาก CoinMarketCap ฉะนั้นก็ลดลงมาจาก 0.074 นะครับและระดับต่ำสุดก็คือ 0.07237 รอสัก 0.69 เราค่อยตัดสินใจจะช้อน มาดูทางเหรียญของ SHIBA INU ด้วยกันนะครับ SHIBA INU ตอนนี้ถ้าเกิดดูกราฟเนี่ยตำแหน่งที่จะ SHIBA INU จะต้องรักษาราคาได้คือ 0.04 ตัว 1,000 ดอลลาร์นะครับถึงแม้จะมีการกลับตัวเพิ่ม 14% ที่ 0.05 ตัว 9,000 อย่างถาวรแล้วก็ตามนะครับฉะนั้นเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดตำแหน่ง 200 EMA ได้เนี่ย นะครับแนวต้านที่สำคัญตรงนี้คือ 0.04 ตัว 1,000 นะครับ ฉะนั้น เราก็เห็นนะครับว่า SHIBA INU เนี่ยในช่วงที่ตลาดมันลงเนาะ นะครับในช่วงต้นสัปดาห์ ไม่สามารถที่จะรักษาโมเมนตัมไว้ได้นะครับกลับลงไปประมาณ 9,000 ต้นๆถึง 8,000 ปลายๆซึ่งตอนนี้เราต้องดู Ethereum เป็นหลักนะครับว่าทาง XEC กับ Coinbase เนี่ย ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับรวมถึงตลาดของ PayPal ด้วย PayPal USD นะครับที่จะ ช่วยราคา Ethereum ขึ้นไปได้มากน้อยขนาดไหน ฉะนั้นช่วงนี้นะครับ ชิบะเนี่ยรักษา ราคาได้จริงนะครับแต่สิ่งต่อไปเนี่ยเราต้องดูคือเรื่องของ Shibarium นะครับวันนี้ลูซี่เป็นคนโพสต์นะลูซี่ก็โพสต์ใน Twitter แหละในวันที่ 8 สิงหาคมนะครับ22 2023 นะครับเขาก็บอกถึงการมาของ Ecosystem ของ SHIBA INU การเพิ่มขึ้นของ Puppynet เนี่ย อาจจะทำให้ชิบะเนี่ยรักษาทรงได้อยู่ที่ 1,000 นะครับจนกว่าจะอาทิตย์หน้านะครับที่จะ มีเรื่องของ ไอตัวของ Shibarium นะครับที่แคนาดา นะครับเขาก็จะมีการพูดถึง Wallpaper ตัวของ Shibarium รวมถึง ตัวของ Bad Idea AI นะครับก็จะเป็นตัวที่ ทำให้ราคาของชิบะเนี่ย เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ รวมถึง Bad Idea AI ด้วยนะครับ แล้วก็โปรเจกต์อื่นๆด้วย ก็จะมีการเปิดเผยเรื่องของ ตัวละครลับนะครับ นั่นละครลับนะครับ อย่างเรียวชินะครับ เข้ามาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ดูไปนะครับ ว่าเป็นยังไง จากนั้นก็มีการวิเคราะห์อันนึงมาจาก Google Brand เปิดเผยมุมมองนะครับ ราคาของ SHIBA INU เนี่ย อาจจะไปถึงประมาณ 0.04 ตัว 1,500 ดอลลาร์นะครับ หรือ 0.04 ตัว 2,800 ดอลลาร์ได้นะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็น Google AI สังเกตราคาของชิบะมีมุมมองที่แตกต่างจาก CoinDesk นะครับ ตัวนี้ก็เสนอการคาดการณ์ระยะยาวนะครับ ว่าชิบะเนี่ยจะขึ้นมาถึงราคานี้ได้นะครับ คือ 1,500 กับ 2,800 ที่ 04 ตัว นะครับ รออีกไม่นานผมว่าน่า จะช่วง Shibarium นี่แหละนะครับ น่าจะทำให้โมเมนตัมของชิบะดีขึ้นรวมถึง Ethereum เขาบอกว่าชิบะเนี่ย อาจจะขึ้นไปถึง 3,200 ได้นะครับ ที่ 04 ตัว อันนี้ทาง Google เขาก็มีการวิเคราะห์เอาไว้นะครับ ว่า แนวต้านที่สำคัญที่ต้องผ่านให้ได้คือ 1,500 ก่อนนะครับ และแนวต้านสุดท้ายคือ 3,200 นะครับ จากที่ชิบะที่ ลูดลงมาตั้งแต่ปี 2021 คือ 3,200 เนี่ยแหละนะครับทำให้ราคาของชิบะรักษาทรงอยู่ไม่ได้นะครับ ก็คิดว่า รอปัจจัยสนับสนุน นะครับ น่าจะมีโอกาสถึงอยู่ นะครับ เรามาข่าวต่อไปคือ JP Morgan นะครับ เขาก็กาวเหรียญฝั่งของตัวเองอีกแล้วนะครับ บอกว่า ไอตัวของ PYUSD เนี่ยสามารถที่จะ ปั่นราคาของ Ethereum ไปได้นะครับ เนื่องจากว่ามันจะใช้ในการประกอบแพลตฟอร์ม layer ที่ 2 โครงการ Stablecoin และ Decentralized นะครับ คนที่วิเคราะห์เนี่ยชื่อว่า นิโคลัสนะครับ พานิกริตโซล็อกนะครับผมอ่านไม่ออกนะไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้ข้อมูลมาจาก The Block นะครับ กล่าวอนาคตของ Stablecoin นะครับ ในเครือข่ายของตัวเองแหละ มันก็ต้องอวยอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง USDT เขาก็บอกแล้วนะครับว่า PYUSD เนี่ย มันสู้ทาง USDT ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะ USDT เขามีการ peg กับหลาย หลายตัวเนาะทั้งทองคำทั้งอะไรพวกนี้เขาสร้างหลายสกุลเงินนะครับ จากนั้น PYUSD ขายได้แต่ทางฝั่งอเมริกา นะครับ แล้ว คู่แข่งก็ต้องมีอีกต้อง 4-5 บริษัทนะครับ ใหญ่ๆ อย่าง Amazon Apple Google นะครับ รวมถึง Twitter ด้วยนะครับ ที่จะมี X Corp นะครับ เราก็มีอีกอย่าง JP Morgan นะครับ ก็จะมี Stablecoin ของเราเองด้วย PYUSD กินส่วนแบ่งการตลาดนิดเดียว มาข่าวร้ายของ Puppynet หน่อยนะครับ อันนี้เป็นเหตุผลที่ เมื่อประมาณวันจันทร์วันอังคารนะครับ ชิบะถึงได้ราคาร่วงลงนะครับ เนื่องจากว่า Puppynet มีการหยุดทำงานประมาณ 72 ชั่วโมงนะครับ หยุดชะงักตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคม นะครับ ฉะนั้นสถิติล่าสุดของ Puppynet ก็ประมาณ 35.04 ล้านนะครับ แล้วก็โดยมีเวลาบล็อกเฉลี่ยต่ำกว่า 7 วินาทีนะครับ และเครือข่ายประมวลผลทั้งหมดประมาณ 1 ล้านหรือ 1.98 ล้านนะครับ โฮสต์ในกระเป๋าเงินประมาณ 17.06 ล้านนะครับ ตอนนี้ น่าจะมีการกลับขึ้นมาใช้อีกนะครับ แต่จริงๆผมว่าที่ราคามันร่วงไปมันก็ ของชิบะน่า จะมีบ้างนะครับ เพราะว่าตอนที่ตลาดตัวอื่นแดงตัวนี้เขียวตัวเดียวนะครับ คือกินส่วนแบ่งตลาดไปเยอะ มาดูข้อมูลของ One Alert ด้วยกันนะครับ One Alert เขามีการ ระบุไว้วันที่ 7 สิงหาคมปี 2023 นะครับจำนวน SHIB ที่ถูกย้ายประมาณ 4.3 ล้านล้านนะครับ ถูกโอนออกจากกระเป๋าด้วยเงินประมาณ 39 USD หรือดอลลาร์นั่นเองนะครับ 39 ล้านดอลลาร์นะ ก็คือเป็นข้อมูลว่า วานนะครับ มีการโอนย้ายครั้งใหญ่นะครับ เตรียมตัวสำหรับ Shibarium ในอาทิตย์หน้า ก็ ข่าวของชิบะก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดติดติดขัดขัดไปก็ขอประทานอภัยด้วยเน็ตผมแลกนะ การจะหาข้อมูลอะไรบางทีมันไม่ประติดประต่อนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราทำกันต่อไปนะครับ ก็ช่วงนี้มีข่าวเยอะหน่อยทางฝั่งของเอเชียรู้สึกข่าวจะเยอะมากเลยนะ การเคลื่อนไหวนะครับ ส่วนฝั่งอเมริกา น่าจะไม่มีนะครับ กาวแห้งมากเลย นะครับ มีแต่เรื่องของ คดีอะไรก็ไม่รู้นะครับ รู้สึกแล้วจะไร้สาระด้วยนะครับ ยังไงฝั่งคริปโตก็ชนะอยู่แล้วนะ ข้อมูลโดยทั่วไปก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีกระดานอันหนึ่งนะครับ คือกระดาน Bitget เราจะฝากเอาไว้นะครับ สำหรับสมาชิกนะครับที่สนใจ นะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่ากระดาน Bitget มีการ launchpad ของเหรียญ Grimace Coin นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นเหรียญที่ flip กับ Doge แล้วก็มีประวัติของอีลอน มัสก์ด้วยนะครับ แนะนำไปเลยเหลือเวลาแค่ 4 วันณที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้ ที่คุณจะสามารถ Launchpad ได้ คือต้องเข้าไปฝากเหรียญ BGB นะครับ ซึ่งเหรียญ BGB อ่ะคุณต้องมีขั้นต่ำคือ 100 BGB นะครับ ก็คงไม่ถึง100 ดอลลาร์นะครับ คงจะประมาณ 50 60 70 ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวของ Grimace Coin ต้องมีไว้นะครับ เพราะเหรียญนี้ เป็นการ co ระหว่างอีลอน มัสก์กับ ตัวของ McDonald นะครับ เพราะมันเป็นสัญลักษณ์รูปมันม่วงของ McDonald เนาะ ก็จะมีการ McDonald เนี่ยน่าจะมีโปรเจกต์อะไรดีๆกับ X Corp เหมือนกัน ติดตามชมนะครับ เราก็สามารถ สมัครนะครับ ใต้ลิงก์นี้ได้นะครับ ผมจะ ส่งลิงก์นี้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะสมัครได้นะครับ ก็ถือว่าสนับสนุนช่องด้วยนะครับ หรือจะซื้อเหรียญ BGB Stake เอาไว้ตั้งหากก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ผมก็แนะนำนะ ข้อมูลโดยทั่วไปเนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เรามีกลุ่มทั้ง Dogecoin ทั้ง Shiba นะ เราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Doge และก็ Shiba จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี